ไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมบุรี เข้าไปเที่ยวกันดีกว่า อ่าสวัสดีทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมบุรีนะ ก็อยู่ตรงแยกเฉลิมบุรี ถนนเยาวราช นี่เข้ามาถึงก็โอ้โหของกินเยอะแยะมากมาย เห็นไหม ตอนนี้มีดนตรีสดเล่นด้วยนะ แล้วก็นั่งกินกันชิลๆ แล้วไปที่นี้ดีกว่า ของกินเยอะแน่นอนงานนี้ ที่นี่เขาก็เปิดกันตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงตอนเที่ยงคืนเลยนะ แล้วก็จะมีไปถึง สิบห้า เมษายน ไปดูตลาดตรงนี้ดีกว่า ของกินเยอะ
เจ้าของอยู่ไหนเรียกเจ้าของมาดู
ไอ ไปค่ะ
เฮ้ยซาลาเปา
นั่นน่ะสิ
เต้าหู้ย่าง
ข้าวโพด อุ้ยทะเลหอยทอด
จะไม่เอาได้ไง มาสิมาสิ
ไอ้ ขนมผักกาดก็มี มะพร้าว โคโคนัทไอศครีม หมูสะเต๊ะ หมื่นไม้หมูสะเต๊ะ หมื่นไม้เลยนะ
ไหน ราคา
มีไก่สะเต๊ะด้วย
ร้อยห้าสิบ เฮ้ยไก่เล็ก นี่น้ำอะไรใบเตย
ใบเตยเก๊กฮวย เอาไหม
เอาปะ ต้องล้างปาก
เอาเก๊กฮวย
ต้องล้างปาก
เอาเก๊กฮวย
มาดูขอใบเตย
อุ๊ยมีเปียกปูนกะทิสดด้วยนะ
เยี่ยม
โอเค โอเค thank you กินเด็กไฟเลยขอบคุณค่ะ
ใบเตยหนึ่งเก๊กฮวยหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ เป็นขวดนะคะ
ค่ะ
โอเค
เป็นเท่าไหร่คะ
ยี่สิบบาทค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ <coughs> อะไรเอ่ย กุ้ยช่ายทอด เกี๊ยวซ่า
ไหน
<laughs>
อันไหนเก๊กฮวยไหนใบเตย
เก๊กฮวยก็จะเหลืองกว่า
อ๋อ
ไข่หมึก เนื้อย่าง ห้าไม้ร้อย ยำมาม่า เพลงดังไปหน่อยหนึ่งเนาะ
อืม
นี่อะไรอ่ะน่ากิน ไก่ย่าง ไก่ย่างโบราณ ลูกชิ้น น่ากินจังเลย กุ้งทอดร้อยหกสิบ อืม อืม
เฮ้ย
น้ำลายหก
โอ้ยมัน
ดูหมึกย่างดิ บาร์บีคิวยี่สิบ
มีแต่ของน่ากินเลย อร่อยด้วย
อะไรเอ่ย เราจะกินอะไรกันไหมหรือว่าเดินก่อน ดีไหม ผลไม้ พิซซ่า หมูเด้ง <laughs> ใช่ ที่นั่งก็อยู่ด้านหน้าที่เราเห็นน่ะ จะซื้อไปนั่งกินก็ได้
ที่นั่งไหนนะด้านหน้าเหรอ
ใช่ ไม่ใช่หน้าโกหน้าหน้างานด้วย ใช่
อย่างมึงเขาไม่เรียกว่าด้านหน้าเขาเรียกว่าด้านด้าน
หน้าด้านใช่ไหม แต่ละเร็ว เอ้ย พ่อมึงกุ้งทอดมันเอ้ย ทาร์ตไข่นู่นน้ำเปล่าอยู่นะกินน้ำเปล่าเปล่า ซาโมซ่า ชิ้นละสามสิบบาท เปี๊ยะทอด ข้าวผัดแก ข้าวผัดน่ากิน บาร์บีคิว
วี โรตี
หมูกรอบเหรอ ให้หมุนติวติว เดินอีก หมูสามชั้นกรอบแก ไปดูด้านหลังเลย อืม โอ้ยขนมครก เละเพลง
ใช่
ดังมากเลย อะไรเอ่ย ใช่ หนำอ้อย <laughs> มีเสื้อผ้าขายด้วย นวดก็มีนะ สปาเกตตี้หอยทอดผัดไทย โรตี
เออ
ไม่ใช่ทอดเกี๊ยวซ่าทอด อะไร ซีอ้วนฮะขนมเปี๊ยะ เปี๊ยะทุเรียน น่ากินอ่ะเปี๊ยะทุเรียน
อุ้ย เยี่ยม
ไป
ใจปะ
นั่งได้นะคะพี่ ส้มตำร้านน้ำตกหมูทอดเลยค่ะ
เออรถ
แปดสิบนะคะ
แปดสิบบาทหมดเลย
ข้าวโพดไข่เค็มค่ะ มาเลยมาเลย
<laughs>
จำจำได้ใช่ไหมตำข้าวโพด
เออ
อุ้ย
เหนียวมะม่วง ใช่ ดูคนดูคน
อุ้ย กุ้งทอดจานแบบนี้
เออ อยากกินไง
อ๋อ นี่เอาแบบตลกปะเอาแบบตลกไหม
อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ
สุธิราชทอด
ไม่มันช้าไปละ
อ๋อ
เลยไปละ
ไม่ใช่ทอดแบบยาก
เออ
เป็นก็เป็นตัดออก
ตัดออก
สุธิราชยาก
บรรยากาศ เออ
ที่แรง
ประมาณนี้เนอะไชน่าทาวน์มาร์เก็ตเฉลิมบุรี
เออ
ก็มาเที่ยวกันได้ ถึง สิบห้า
ได้
เมษายนเลย ลากันแถวนี้เลยเนอะชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะ
จ้าจ้า
จะพอสิ่ง
ไปดีกว่า บ๊ายบายค่ะ
บาย บ๊ายบายจ้า
เออ
เอ็งจะ
แนะนำได้นะครับ You can regret your self design your own design
ต้องเดินออกไปทางทิ้งขยะ
ครับมาฟังเพลงตามขอนะครับ